อ้าว
คนปะวะ
จานยิงเหรอจานยิงมันเหรอ
คนปะวะ ล้มตัวหนึ่ง ตามมาตามมา
หมวกขาวโอ้โหหมวกขาว
ตามมาตามมาตามมา
หมวกขาว
อืมตัวนี้ไม่ใช่หมูขาว
มีคนน็อกอ่ะ
ล้ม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 แค่ล้มเป็นห้า
นั่น
เป่าเล็กเหรอเอาเอามามามาเอาเป่ามาเอาเป่า
ไม่มีกระเป๋าให้ด้วยเหรอไม่ใจดีจังไอ้เหี้ยกู
มีแชปแมน
กีตาร์อีกแล้วไอ้มะเขือเทศนี่
หลอนมะเขือเทศนะ
ก็จะเลย
อ่าฮ่า
แต่ก็
อันนี้คือ
เนี่ย
เอ็ม พี เอ็กซ์ ด้วยมีเสียง เอ็ม พี เอ็กซ์ ด้วยเก็บเสียง
เฮ้ย
แม่เหมือนไม่ได้เจอกันกับเกมนี้มาสักพักหนึ่งเลยนะครับน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะเพราะว่าคิดเนี่ยมัวแต่ไปทำ quest Cyberpunk อยู่นั่นเองนะตอนนี้เนี่ยก็ทำ quest เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาหา content เนี่ยให้เพื่อนๆดูจริงๆจังๆแล้วนะครับในคลิปนี้ก็เลยเป็น raid ที่อาจจะเป็นแบบรวมๆกันมานะเพื่อนๆไม่ได้แบบเจาะจงเป็นปืนใดปืนหนึ่งนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าคลิปในวันนี้เนี่ยไม่คาดหวังไม่ผิดหวังกันเลยนะครับส่วนปืนที่คิดหยิบมาเล่นใน raid ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวคิดจะแชร์โค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจในหน้าแรกของในอีเวนต์ Cyberpunk นี้นะครับในตลาดมืดนั่นเองนะเดี๋ยวคิดจะทำ คลิป
Hey there. Hey.
อธิบายเป็นในคลิป short ก็แล้วกันนะเพื่อนๆยังไงก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจอีเวนต์นี้เนี่ยก็อย่าลืมกด
Looks like you're in luck.
Subscribe ให้กับช่อง ChakkyB ด้วยนะครับเดี๋ยวคิดเนี่ยทำคลิป short มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันละกันนะครับต้นคลิปก็ไม่มีอะไรแล้วครับใครที่อยากดูเนื้อหาเกม Arena Breakout อีกเยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยไปดูเนื้อหาใน raid กันได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟสี่ช่องหกช่องอยู่แล้วก็ขอแนะนำ Richmanshop No หนึ่ง เรื่องการเติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมบนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งต่อไปเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางเติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และใน ไลน์ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description ได้เลยครับ มาอยู่กันใน raid แรกครับเพื่อนๆใน raid แรกนี้เนี่ยคิดมากับเซตตั๋วเลยนะเป็นเซตตั๋วขาวปืนอูซี่กระสุนหนึ่งเลยครับเพื่อนๆใน raid นี้คิดไม่ได้ตั้งใจมาหาตังค์หรอกครับคิดพาพี่เอพี่ชายของคิดเนี่ยมาทำ quest ใน map คลังแสงนั่นเองนะเพื่อนๆอยู่กันในโหมด Lockdown Zone ครับ raid นี้จะเจออะไรสะพายเดี๋ยวไปดูกันใน raid ครับและสำหรับชาว Arena Breakout Infinite นะอย่าลืมนำโค้ด ChakkyB เพื่อไปแลกรับของรางวัลกันด้วยนะใครเคยใช้โค้ดในซีซั่นที่แล้วมาแล้วเนี่ยซีซั่นนี้นำโค้ดเพื่อไปรับของรางวัลอีกได้เลยครับของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับ skin Vector สี่สิบห้า กับเซฟไปใช้กันแบบฟรีๆเลยครับลิงก์เว็บใส่โค้ดรับของรางวัลเนี่ยอยู่ที่ใต้ description แล้วครับพี่เอเนี่ยมี quest ต้องไปสำรวจในคลังแสงครับเพื่อนๆพวกคิดก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอ raid เกมก่อนนะค่อยเข้าไปด้านในกันช่วงต้นเกมเนี่ยก็ฟาร์มด้านนอกกันไปก่อนละกันครับ
ใช้ยังแต้ม black market อ่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่
โอ้ยตีนอย่างหนักอ่ะ
อืม
เฮีย เฮีย เอ เค ด้วย
เฮ้ย เอ็งตบเด็กนี่หว่า
โอ้ยแล้วเซ็ตตั๋วไปสู้กับเขาเรียบร้อยแต่
เฮ้ย
แต่เอาจริงนะ ออกตอนนี้ก็ได้เลยนะเนี่ยคุ้มเลยผมอะ ได้กระสุนทองมาบานเลย
ทำ quest ทำ quest ชิวชิวชิว คนปะวะ
อ้าว จานยิงเหรอจานยิงมันเหรอ
คนปะวะ
น่าจะคนนะเสียงปืนเมื่อกี้
บัตรคนอะ ว้า ชัดเจนคน ตอนนี้เหมือนจะเจอคนแล้วเพื่อนๆคิดเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเซตของศัตรูนะแต่เสียงปืนที่ได้ยินแน่ๆเนี่ยเป็น
เอเคเอเคใช่
เอ เค สิบสอง หนึ่งกระบอกครับ ตี้น่าจะเป็นตี้นี่ ไอ ไอฝั่งนั้นอะเรียกอะไรวะ อ่า ตี้จากโรงงานอะเออตี้น่ะ ไม่ก็แตกกิ้ง ไปไหนแล้ววะ ค่อยๆไล่มันไปฮะ
น่า ขาเจ็บอยู่ ขาเจ็บอยู่นะ
อืม
เฮ้ยมันผ่าอยู่ใกล้ๆผมเลย
ไป ล้มตัวหนึ่ง อ่าฮ่ากูแซบ
โอ้ยเซตหก
กูแซบแค่นั้นแหละ
เฮีย <laughs> เฮ้ยลูดขาด้วยจานจานลูดขามันอะเกาะเต็มเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผมขอ dog tag นะผมขอ dog tag
ได้เลยโอ้โห
ไอ้เหี้ยสองตัวเลย
โอ้โหเก้าสองหกโอ้โห
อ๋อแซ่บๆเลย เอ เค สิบสองลูกสี่มั้งเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยลูกสี่ปะ
โอ้โห
ลูกสี่สามแม็กเลยโอ้ย
เรียบร้อยฮะเพื่อนๆนี่แหละครับจังหวะที่คิดบอกไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจริงๆครับเป็นเซตห้ามาเลยครับเพื่อนๆมากับกระเป๋าใหญ่เก้าสองหกและเกราะเซตห้าของพี่ชายเขาเนี่ยสภาพใหม่กริปเลยครับเพื่อนๆเพราะคิดเนี่ยใช้ปืนอูซี่รูดขามานั่นเองครับส่วนปืน เอ เค สิบสอง เนี่ยกระสุนสี่แน่นๆทั้ง สาม สี่ แม็กเลยครับเพื่อนๆมาเซตตัวพร้อมแตกแต่ดันยิงเซตใหญ่ได้แบบนี้ก็แซบสิครับจริงๆคิดยิงได้สองตัวนะเพื่อนๆแต่ว่าเซตสี่ตัวแรกเนี่ยคิดแบ่งให้พี่เอไปครับและพี่เอเนี่ยก็เลยเสนอว่าให้คิดเนี่ยออก raid ไปเลยครับเดี๋ยวพี่เอเนี่ยไปเสี่ยงตายด้านในเองพี่เอก็เลยอาสาสับออกเรดาร์ให้คิดออก re-raid ไปเลยครับ วัดเกิดสวัสดี แซบ แบบงง
สองล้านสี่
ภารกิจหลักให้
มาอยู่กันใน raid ที่สองครับเพื่อนๆอยู่กันใน map คลังแสงเหมือนเดิมครับแต่ raid นี้มากับห้อง สามแสน เค กันบ้างครับมากับปืน เอ อีเคคู่ใจครับเพื่อนๆส่วนโค้ดของปืนเนี่ยด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยครับ
ขอเปิดเซ็ต
จ้าจ้า เฮ้ยปิงเหรอวะไม่ไม่ติด เออ
เจอป่ะน่ะพี่เดช
เพอร์ฟูมอ่ะ
save เรดาร์อีกแล้ว
ของดีจริงๆเลย ตอนนี้เหมือนเพื่อนในทีมเนี่ยจะเจอศัตรูแล้วครับเพื่อนๆแม่แต่ละคนเนี่ยเครื่องแรงไม่รอกันเลยนะครับและเราเสียสหายในทีมไปแล้วหนึ่งคนด้วยครับไปเราไปช่วยเพื่อนๆในทีมกันครับ
อยู่ข้างนอกลึกตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่ง
โอเค
มีเน็ตไหมปลาเข้าไปลึกอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เอ้า
What เอ้านั่นนะ
ลองคิด ไม่เห็นคิดเหรอวะ ระวังนะ เดี๋ยวหลังเข้าอ่ะ
อุ้ยหมวกขาว
ทำมาทำมาทำ
วายหมวกขาวโอ้หมวกขาว
ทำมาทำมาทำมา
หมวกขาว
อืมตัวนี้ไม่ใช่หมูขาว
มีคนน็อกอ่ะ
ลึกลึกอันนี้อันนี้ข้างนอกลึกข้างนอกลึกระวังระวัง เล่นก่อนเล่นก่อนอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งโฟกัสชุบเล่นก่อนเลย
ไปไปเลย
เดี๋ยวถอยให้เรื่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งเล่นก่อนเล่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
มันเน็ตมันเน็ตมันเน็ต โอ้โหมันออกมาใกล้คือ ดูกุ้ย
เรียบร้อยครับเพื่อนๆเกือบได้แซบเซตอวกาศครับแต่ตี้ของพี่ชายเขาเนี่ยยังมีเซตอวกาศด้านในลึกอีกคนหนึ่งครับมากับปืน เอ็ม เค สิบสี่ ครับเพื่อนๆเราไปดู kill cam กันครับ
ผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะ ชื่อญี่ปุ่นอ่ะ
ผมยิงที่สมอสตายโดนเมียผมตายหมวกหกเกาะหก แต่คิดเลย
มาอยู่กันใน raid ที่สามครับ raid เมื่อกี้ถือว่า warm แล้วกันนะเพื่อนๆและ raid นี้เกิดกันที่เดิมเลยครับเกิดปั๊มนั่นเองครับ เปรี้ยง เอส เจ หก
กล้อง thermal เฮ้
ไม่เห็นนะ ถ้าเราไปยึดเรดาร์เราจะโดนเรดาร์ถมไหม
นั่นสิ
เฮ้ยเดี๋ยวใครรู้จ้า
ผมผม ตอนนี้ฝั่งหนึ่งนาทีสี่สิบสับแล้วนะคิดเดาว่าน่าจะเป็นฝั่งโรงนอนครับเมื่อเพื่อนในทีมเปิด safe ที่ปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปลุยด้านในกันครับ
โอ้โหยิงไม่ได้นะมุมนี้
เอ๊ะ ฝั่งไหนสับ
หนึ่งนาทีสี่สิบฝั่งนี้
โรงนอน
อ๋อเหรอทำไมไม่เห็นแจ้งเตือนเพิ่งได้ยินเสียงมัน
อืม
นี่วอเนี่ย
อืม ไม่มีนี่วะไม่มีไม่มีก้นหอยวะแกงส้มมีปะ
ใช่ อ๋อ ผมมีผมมีผม
ไม่มี
ยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้โหกูเข้าเลยทางแม่ง ถูกไป
ตาย
อยู่ไหนพี่
หน้าเซฟเสื้อตายแล้วยิงเข้าหัวนะ อาจจะมีอีก
เอ้ยแต่ว่าชุดเล็กนะ
อืมชุดเล็กอ่ะแต่ยิงเข้าหัวดิเผื่อมีเพื่อนนะระวังไว้ก่อน
อืม ล้ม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 แค่ล้มเป็นห้า
นั่น หมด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  ตัวน็อกตายใช่ไหม
เช็คให้
ว่าผมยิงตัวตัวสุดท้ายแล้วมันตายเลยอ่ะ
ตามครับ อ่ะตัวนอกตาย
เพราะมัน น็อกตายน็อกตายหมดหมดหมดตีนี้หมด
เดี๋ยวผมแก๊สทางเข้า
มีสามคน โอเคครับ
โดนศพ
อืมโดดตกเจ
อยู่ตรงไม่เกิด เฮ้ย มีอะไรให้วะแกงส้ม
ว่า แต่เต็ม อืมเอาดำพี่อะไรกูแล้วแล้วกูก็เสือกเก็บไว้ด้วย
เอาก็เห็นบอกอยากได้
คิดถึงไม่ได้บอกว่าอยากได้เว้ย
มันเหมือนกันแหละคิดถึงมาหาหน่อยอ่ะเนี่ยจัดให้เลยโอ้โหเฮ้ยเกาะ เกาะกู เหลือหก
งั้นผมลงข้างล่างเลยผมลงข้างล่างแล้วกัน
มากับเซตห้าครับเพื่อนๆมากับปืน เอ อี เค ครับแล้ว เอ อี เค ของพี่ชายเขาเนี่ยแต่งเหมือนกับกระบอกคิดเป๊ะเลยครับเพื่อนๆและใช้กระสุนสี่คู่กับกระสุนห้าอีกแม่นึกว่าเจอฝาแฝด อ่ะทีนึงเอา
เฮ้ยพ่อหนุ่ม หมก นักบินเลยเออ
อ่ะ
ออกไหม
รีเหรอ
ไม่หมายถึงของแดงอะ
แดง <laughs> ไม่ออก
เฮีย
เออ วันนี้ของแดงมันหมดแล้วหรือไงวะเนี่ยมีถังน้ำมันอยู่อันนึง
ไม่ออก
ของแดงหมดเซิร์ฟอะ
เออหมดเซิร์ฟแล้วเหรอ
แบบ แบบเขาแบบหนึ่งวันหนึ่งพันชิ้นอย่างเงี้ยหมดแล้วหมดโควต้าละ
เออหมดละ
รออีกทีคือตอนเที่ยงรีตอนเที่ยง
อืม
<laughs>
เอาจริงๆตอนที่คิดมานั่งฟังตอนคิดตัดคลิปเนี่ยทฤษฎีนี้มันก็น่าสนใจนะของแดงเนี่ย
เอไม่ออก
dev อาจจะเสกมาให้วันละ หนึ่งพัน ชิ้นทั้งเซิร์ฟนะแต่ช่วงไหน loot หมดแล้วก็หมดเลยครับอาจจะรีทีวันถัดไปเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเล่นตอนดึกๆของแดงไม่ค่อยออกเลยครับแต่พอคิดมาเล่นตอนเช้านะของแดงนี่ออกดีๆนะเพื่อนๆคิดว่าทฤษฎีนี้มันก็น่าสนใจอยู่นะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ
เอิมการ์ดแดงมีสกาแลก ใช่ เป็นสีแบบ แบบไม่ใช่กึ่งสีอันนั้นอะ
แบบเป็นแง่งข้างบนอะ
โอ้โหคุณสีเอคอกอะ
เป็นแง่งข้างบนอะ
คุณสีเออคุณสีเอคอก
ตัวใช้ยากซะด้วย
เข้าสามเหลี่ยมใช่ไหม
เออ
เฮ้ย ของดี
อ่ะฝอยกันจนเสร็จแล้วนะก็มาไล่เปิดเซฟกันครับเพื่อนๆในทีมเนี่ยไม่มีกุญแจแบบนี้กันเลยฮะแบบนี้ก็เสร็จคิดสิครับ
เดินไหลเข้ามาชิวๆแคบ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็โดนเม็ดหนึ่งแน่
เราใช่ไหม
ๆแน่ๆหนึ่งเม็ดอะ
เซฟขายชั้นล่างเนี่ยโคตรเกลือครับเพื่อนๆอย่าไปท้อครับไปขายเซฟบนกันต่อครับ
อืม
เป่าเล็กเหรอเอาเอามามามาเอาเป่ามาเอาเป่า
ไม่มีกระเป๋าให้ด้วยเหรอวิใจดีจังไอ้เหี้ยกู
มีแชทแมน
กีตาร์อีกแล้วไอ้มะเขือเทศนี่
หลอนกับมะเขือเทศนะ
ก็จะได้กิน
อ่าฮ่า
จะกิน
อันนี้คือ
ไหน ไหนอะ
ผลของ การทำดีนะฮะ
ถ้าแมนอยู่ไหนอะไรข้างบนเหรอ
ข้างบนนะข้างบนห้องเซฟบน
เฮ้ย
เฮ้ยทะเลาะกับบอทเฮ้ย มีคนทะเลาะกับบอท เอ็ม พี เอ็กซ์ ด้วยมีเสียง เอ็ม พี เอ็กซ์ ด้วยเก็บเสียง
เฮ้ย
อะไรอะ
<laughs>
เฮียกูว่าแล้วเขาดูบาร์กับดูจริงๆคือนี่
เฮ้ยไอเบียกว่ะมีแกงส้มไป
จบละ
ใช่
ได้เล่นอ่ะ
ใช่ใช่ เอ็ม พี เอ็กซ์
ไอเบียกนะ
เฮ้ยกูไม่มีจิตใจได้ละ
แจกสูตรผสมปูนทรายปูนทราย
กูไม่มีจิตใจได้เล่นแล้ว <laughs> กูรั่วแล้ว
จับเลย
ไอ้ยยิงคนตายเอาไปเอาเอาไปเก็บของเอาของไปเก็บดิ นี่นี่ของเก็บนี่ ส่งเข้าจดหมายดิฮัลโหล
เออว่ะ
ได้ได้ได้ลืมเลย
อยู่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 หน้า
อืมอยู่ทางเข้ากลาง
เออว่ะอยู่กลาง
หืม
ทางเข้ากลางนะเดี๋ยว
อืม ไปก่อนเลยนะจ๊ะ Golden Serpent ไปก่อนเลยไป ดักรอพี่ชาย เอ็ม พี เอ็กซ์ ด้านนอกอยู่สักพักหนึ่งนะพี่ชายเขาก็ไม่เข้ามาสักทีครับก็เลยขึ้นมาสับออกใต้ดินกดดันพี่ชายเขาหน่อยละกันครับ ไม่ออกนะ เดี๋ยวเรารอออก เอฟ วัน เนาะ
อืม
มีบอทนะ ดักรอกันอีกสักพักหนึ่งพี่ชายเขาก็ไม่เข้ามานะครับก็เลยแยกย้ายกันไป loot กันดีกว่าครับ
เออเราวิเซฟเกิดสแต็กเหรอ
นี่นี่นี่คุณแกงมาเอานี่
เอาใหญ่เยอะ
นี่ เดี๋ยวนะผม drop เดี๋ยว drop ให้ดีกว่า
โอ้ย thank you พาราควอดอีกปะเนี่ย
นี่นี่ ให้ตรงนี้ มัน mark ที่นี่ไงวะ ยุทธภัณฑ์นี่อ่ะ
มาร์กได้ด้วยเหรอ
อ่ามาคำสั่งอ่ะ
อ๋อเอาวะ โอ้อยู่โคตรไกล
อ่านี่เอาดิอีกอีกชิ้นหนึ่งเอา
เออมีสองชิ้นเลย <laughs> ไปถึงพาราควอดวางสองอัน
ไม่ขอดล้อ เชื่อดิ
กีตาร์
สรุปแล้วเนี่ยการ์ดแดงก็ไม่มีใครมีนะครับกิ๊กก็เลยมาขายเอาของเองเลยก็แล้วกันครับ
ไงอยู่ไหน
เห็นไหมตรงตึกตรงปิงเจอปะ
ติ๊กมันหายไปแล้ว
ตรงบันไดกลางบันไดกลาง
โอ้ให้เยอะจัง ขอบคุณครับ
loot ในคลังแสงกันจนเกลี้ยงแล้วนะ raid นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆเสียงยิงที่ด้านนอกเนี่ยก็เงียบมากๆแล้วด้วยครับก็เลยตัดสินใจพากันไปออก re-raid เลยครับ
ไอ้แล้วฉันคิดไม่โยนให้เนี่ยกู ไม่ถึงล้านกูบอกเลย เศร้าจัด
มาอยู่กันใน raid ที่สี่นะเพื่อนๆมาอยู่กับ raid ถอดสมองอีกหนึ่ง raid ครับ raid นี้คิดกดตัวแฝงมาครับเพื่อนๆตัวแฝงคิดเนี่ยใช้ปืน Mosin ครับมากับ scope คูณหนึ่งคูณสี่เลยครับและเป็นกระสุนสี่ในปืนเนี่ยห้านัดครับส่วนกระสุนสำรองเนี่ยให้มาเป็นกระสุนสามครับ raid นี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไปดูกันครับ ครับ อ่ามาแล้วสองนะครับ เท่ากับว่าเราเข้าไปไขที่บ้านคนรวยได้นะ ถึงแม้แวะเข้ามา loot ในหอวิทยุนะเพื่อนๆและคิดเนี่ยเจอกุญแจผีถึงสองดอกเลยครับคิดเนี่ยกะว่าจะไปขายห้องเซฟขายที่บ้านคนรวยครับป่าในเมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยมุ่งหน้าไปที่บ้านคนรวยกันครับคิดเนี่ยมีจัดการบอทที่หอวิทยุไปนิดหน่อยด้วยนะเพราะว่าคิดเนี่ยจะเอาปืนลูกซองเผื่อไว้ยิงระยะประชิดนั่นเองครับ กำลังมาออกเลยใช่ไหมเพื่อน ไหนดูซิ มีอะไรบ้างน่ะ โอ้ ไม่เลวไม่เลวเพื่อนฝูง โอ้ หมวกนี่ ถึงกับ ระเบิดระเบ้อเลยนะลูกซองนี่เราทิ้งได้เลยนะ อ่าแล้วได้หมวกใหม่มา สวยงามครับพี่ดีครับผม นี่นายคัดมาอย่างละเอียดอย่างนั้นเหรอ จังหวะนี้เรียกได้ว่าเข้าเม่าฮะเพื่อนๆและพี่ชายคนนี้เนี่ยคัดของมาอย่างดีครับแต่ของที่คัดมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีของมีค่านักหรอกครับเพราะว่าโหมดตัวแฝงที่คิดกดมาได้เนี่ยเป็นเพียงแค่โหมด normal ครับหลักๆก็มาแต่ปืนอูซี่นะครับแล้วก็เกราะเหล็กสี่หมวกสามอีกนิดหน่อยครับ นี่แบบนี้ เราสามารถจ่าย dog tag ออกได้หรือไม่ไม่ได้นะ โอเค แต่ตอนนี้คิดว่าเราก็อึดอยู่ประมาณนึงแล้วนะ Scav ลาดตระเวนนะฮะ ตอนนี้จุดประสงค์หลัก คิดยังจะอยากไปไอ้นี่อยู่นะ ไขกุญแจห้องเซฟอะ ที่บ้านคนรวย ตอนนี้เนี่ยคิดเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าเนี่ยเดินมาใกล้ๆนะยังไม่มั่นใจว่าเป็นตัวแฝงหรือคนนะคิดก็เลยนอนดูลาดราวในพุ่มนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยว มันคือตัวแฝงนะบนหัวเรานะ มาดิมาดิ ได้เพื่อนมันนะตอนนี้ตอนนี้เนี่ยคิดว่าเหมือนจะเจอเพื่อนเขาแล้วครับเพื่อนเขาเนี่ยน่าจะแค้นน่าดูนะเพื่อนๆที่คิดเนี่ยไปจัดการเพื่อนเขาไปครับ ยาหมด น่าจะแค้นจริงๆนั่นแหละครับเพื่อนๆคิดเนี่ยถอยมาไกลขนาดนี้นะยังตามยิงคิดไม่เลิกเลยครับ แค้นมากรักเพื่อนมากๆหืม เป็นยังไงฮะอาการ หายยังหายซ่ายัง เนี่ย เรียบร้อยฮะเข้าเมาไปอีกหนึ่งคนครับตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยครับเพื่อนๆก็คัดเอามาแต่ของใช้นิดหน่อยแล้วก็เดินทางไปที่บ้านคนรวยกันเลยครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เลิกห้าวนะเพื่อน โอเคนะ โอ้ใครหมดแล้วครับ แย่จัง เรามาช้าไปหรอนี่ เรามีโอกาสไปขายที่ท่าเรือนะแต่เราต้องไปออกเส้นนี้นะครับตามนั้นเลยฮะห้องขายที่บ้านคนรวยเนี่ยถูกเปิดไปหมดแล้วครับคิดก็เลยเอากุญแจผีที่คิดได้มาเนี่ยมาลุ้นที่ห้องเซฟท่าเรือกันดูบ้างครับ ขายหรือยังเหมือนจะยังนะขายสักหน่อย ก่อนที่กุญแจจะเสียเปล่า อ่าเงินสด และ <laughs> นี่ทิ้งเลยละกัน <coughs> แล้วคงไปอีกนิดหน่อย เงินสด โอ้ ไม่แย่นี่ ก็ยังดีครับที่ได้ของทองมาหนึ่งชิ้น ยังไงก็ขายฟรีอยู่แล้วครับ ไม่เสียหาย และคิดก็ทำการเดิน loot ในท่าเรือต่ออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดินทางไปออก raid เลยครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะก็เป็น raid ที่คิดรวบรวมมาตัดให้ดูก็แล้วกันนะเพื่อนๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคอนเทนต์เกม Arena Breakout ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยคิดตั้งใจอัดมาให้เพื่อนๆดูละครับ บอกเลยว่าคลิปหน้าๆเนี่ยแต่ละปืนเนี่ยโคตรสวยครับ ก็ลองคอมเมนต์มาเดาดูแล้วกันนะว่าจะเป็นปืนอะไรกันบ้างครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ สวัสดีครับจีจี โอ้ยเป็นล้านเลยเหรอพี่ตัวแฝง